โต๊ะกลมสแตนเลสโต๊ะอาหารสแตนเลสเกรดอาหารสามศูนย์สี่ตัวนี้เวลาเขากินอาหารเสร็จนะครับมันทำความสะอาดง่ายนะครับพวกคราบอาหารพวกคราบน้ำมันกระเช็ดออกได้ง่ายเลยครับตัวนี้เป็นสแตนเลสแท้นะครับบ่เป็นสนิมโครงสร้างแข็งแรงขนาดใหญ่เลยพี่น้องครับในตัวเลือกก็จะมีหลายขนาดว่าจะเป็นแปดสิบเซนนะครับหนึ่งร้อยเซนและใหญ่สุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนตัวนี้ราคาหลักพันต้นๆนะครับผมตัวนี้นะครับ สามารถพับเก็บได้ง่ายนะครับผมเวลาเราจะพับเก็บเรากับพับเก็บแบบนี้เวลากางออกกางออกแบบนี้ครับปึ๊บนะครับประหยัดพื้นที่นะครับเวลาจะเก็บกับอิงผนังได้เลยนะครับผมโครงสร้างตัวขามีความแข็งแรงทอนใหญ่นะครับสแตนเลสแท้นะครับผมใส่งานได้ยาวไปเลยครับเพราะเป็นสนิมเหมาะมากๆเลยนะครับที่จะเอาไปติดบ้านโดยเฉพาะพี่น้องที่ว่าเป็นครอบครัวใหญ่เอาไว้สังสรรค์ปาร์ตี้กินข้าวล้อมวงกันครับหรือจะเอาไปใส่เป็นโต๊ะจีนก็ได้นะครับผมนี่ฮะตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะโครงสร้างแข็งแรงมีตัวเลือกหลายขนาดให้เลือกนะครับผมสวยมากสินค้าตรงปกนะครับผมขอแนะนำจากร้านนี้นะครับโต๊ะกลมอาหารโต๊ะสแตนเลสพับได้ตัวนี้เลือกขนาดที่ตะกร้าล่างครับ